นี่
สวัสดีครับ มื้อนี้สิมานำเสนอเมนูไก่ใต้น้ำ เดี๋ยวดังไฟก่อนครับ ท่าเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดเมนูไก่ใต้น้ำหน้าตาสิเป็นจั่งใดออกมาแบบใด เชิญติดตามกันครับ
ยังกินอ่ะ เราจะมาดูเครื่องปรุงครับ มีตะไคร้มีใบมะกรูด พริกไทยและ กระเทียม พริกแห้ง แล้วโขลกใส่กัน นี่ข่า เสียงบ่มี อืม ใบมะกรูดคือได้หลายแต่ว่า ตลาดใดก็ให้แต่ใบมะกรูด
จักแหล้ว
นี่ใส่ใบมะกรูดนี่ไหมครับ ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ก็พอแล้วแค่นั้นก็พอ ใส่เกลือ ตำ อยากเนาะ หอมหอม ทำให้ แหลกๆนะครับ อืมรู้ว่าโคกว่ะ อ่าแหลกแล้วครับ เนี่ยตำแหลกแล้วเราก็จะเอาใส่หม้อคนกับไก่ นะ นี่คือไก่ซื้อมาจากตลาดแล้ว เย็บ เทไก่ลงเลยนะครับ ต้องล้างเขาล้างมาให้แล้ว นี่นี่ นี่ งั้นก็เอาเครื่องลงในหม้อ แซ่บมาดิ ปึ๊บ ใส่พริกไทย เก็บพริกไทยเม็ด ใส่ลงไป ใบกะเพรา ใส่ลงไป ใส่อะไรแซ่บไร ใส่ใบกูดนิดหน่อย มันเหลือ ปึ๊บ มันข้นครับ เอาไปครับ จากนั้นเราก็ปรุงครับ ผงชูรส เอ่อ
ใส่อะไรเด้อ
ซอส ซอสปรุงรส สอง สาม สี่ สาม ปึ๊บคน ต่อไป
ท่านเดี๋ยวบอก
ขาดไม่ได้นะครับปลาร้านะครับ ต้องใส่ของมันต้องมี ใส่น้ำเล็กน้อย พอพอ
ไปเบิดเลย
มาวันนี้วันนี้ มาเอาข้าวด้วยมา
โอ้เกี่ยวไปเองเดิน
หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไฟเลยครับผม มาท้ายพี่แอบพี่ กล่องไหม เออ ได้นี่ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหม้อมันเอียงนิดนึง ใส่น้ำ
โอ้ มันจะกินแล้วเนาะ
จากนั้นก็รอ
ตั้งนี้เอาท่านออกข้างในหน่อย
หลังจากที่เดือดแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับอีกน้ำหนึ่ง เดี๋ยวน้ำเย็นใส่ โอ้ย ใส่ ปึ๊บ สุกแล้วเราก็จะ จวดนะครับบัดนี้ นี่ โอ้ยเกือบมันใหม่วะ แห้งพอดีเลย อุ้ยแห้งดีขนาดเลยวะ เอาพี่พี่ ไปตักใส่จานนะครับ ฉันเข้าไปซาก็ดีใหม่หมอพอดี ได้พอดีเลยได้ที่พอดี เดี๋ยวชิมนะครับ อ่า ครับนี่คือไก่ใต้น้ำนะครับ จากเรา อ่านิดนึง เรามีชิมมันไป เอาไปพูดมั้ง เฮ้ยตากล้องเนี่ยให้บอกมุมกล้องอยู่ว่าเนี่ยทั้งสี่เป็นไง ต้องตั้มเห็นหนากูครับ หลังจากรอไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้รูปเป็นกูนี่กดหมองกล้องไหม กดหมองกล้อง
ให้แล้ว เออครับ เออให้แล้ว
เราจะมาชิมดูครับว่ามันเป็นไง
บ่เป่าเว้ย
ครับครับ
บ่เป่าเด้อ กินลึดกินลึด
เออเริ่มเริ่ม กินน้ำอมฤตต้อง ครับครับอ่ะคัด